ได้เปล่าหรือให้ถอยหลังป่ะ
หัวใครหลุด
ร่วงนี่ไม่ได้
อ่ะพี่เต้ยค่ะ
ครับผม
เฟสเลยค่ะครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะตัวแม่หกคนท้ากันบนเวที
ครับก็รับรองเลือดเลือดซิบเลือดซิบนะครับนะครับ ก็สนุกแน่นอนคืออยากจะบอกอย่างนี้สั้นๆว่านะครับคราวนี้เนี่ยทุกคนได้ผ่านการแข่งขันมาแล้วนะครับ เมนเทอร์ส่วนใหญ่นะครับได้เคยผ่านการทำงานกับรายการนี้มาแล้ว เด็กๆก็เคยผ่านการทำงานนี้เพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยเราจะวัดกันด้วยฝีมือและความเป็นมืออาชีพ เพราะว่ามันคือ All Star นะครับ All Star ก็คือหาความเป็นสุดยอดของสุดยอดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนดูกันอย่างมีความสุขแล้วกัน แล้วก็ดูกันอย่างมีความบันเทิงครับผม
ความพิเศษนะคะในในซีซั่นนี้
โอ้นี่ยังไม่พิเศษอีกเหรอครับ คนขนาดนี้ยังไม่พิเศษอีกเหรอครับ
เดือด
เรื่องก็ ก็แค่ คือก็ในฐานะผู้จัดก็ปวดหัวอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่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 ก็ก็คือจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องของการฟาดฟันอย่างเดียวนะครับจริงๆพวกเรามาทำงานเนี่ยเรามาพัฒนาเด็กๆให้ให้ให้เป็นมืออาชีพไปมากยิ่งขึ้นเด็ก ๆ ตอนนี้เนี่ยลูกสาวของแต่ละทีมทั้งหลายเนี่ยก็มีการเดินทางในเส้นทางอาชีพของแต่ละคน บางคนเล่นละครแล้วบางคนเล่นภาพยนตร์อยู่ บางคนเดินแบบได้ดีมากบางคนถ่ายแบบได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ยครับสามสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้การทดสอบจะเข้มข้นมากขึ้น เมนเทอร์เองก็ต้องทดสอบตัวเองเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องงัดฝีมือกันออกมาสู้กันครับ
เมนเทอร์ทั้งหกคนมีแบบมีการแบบสู้กันเองในทีม
อันนี้เดี๋ยวให้ตอบกันเอง ตอบกันเองนะผม
พี่เกดก่อนเลยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
จากสามคนที่เคยมีกลายเป็นหกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็สามก็ปวดหัวแล้วนะ พอหกเป็นไมเกรนค่ะ แย่งกันพูดเหลือเกินค่ะ
พอสองคนตัวแม่มาอยู่ในทีมเดียวกันต้องสอนลูกมันมีทะเลาะกันด้วยความคิดด้วยอะไรอย่างงี้บ้าง
อันนี้ก็ต้องรอดูค่ะ
ต้องรับเขี้ยวเล็บมากขึ้นไหมคะ
แน่นอนค่ะใช่ไหมคะพวกเรา
แต่
รอบนี้วาง strategy ยังไง
ไม่ไม่แต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีสามคนมาใหม่นะคะเราสามคนที่เป็นคนเก่าจะทีมไหนก็แล้วแต่เราก็เป็น mentor เก่าที่ไม่ยอมแพ้นะคะ
พี่บีพี่บีว่าไงพี่บีพี่บีอะไร
พี่บีพี่บีจะพูดอะไรนะ
เอาพูดอะไรไม่ได้ยินเขาบอกไม่ได้ยิน
บอกว่าพวกหนูไม่ยอมแพ้นะคะ mentor ใหม่อ่ะ
ไม่ได้ใหม่นะไม่ได้ใหม่นะ
พลอยเป็น mentor ใหม่ ค่ะขอโทษนะคะในฐานะที่เป็นน้องใหม่ในรายการแต่ก็ไม่ได้เป็นน้องใหม่ในวงการ ฝีมือก็เท่าๆกันนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะแก่สุดค่ะเพราะนางเข้านานสุด
แต่ไม่ได้แก่สุดค่ะพี่เกด
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
เราไม่เล่นเรื่องนี้เราไม่เล่นเรื่องนี้เดี๋ยวเข้าตัวเอง เราไม่เล่นเรื่องอายุนะพี่เราไม่เอานะคะ
พี่พลอยมาซีซั่นแรกแล้ว
ค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ ก็เหมือนมันแหมคราวนี้มันดุเดือดจริงๆนะคะ ตอนแรกก็ได้รับการติดต่อมาก็คิดว่ามีทีมละหนึ่งคนแต่มาแบบหกเลยเหรอ แล้วต้องจับคู่อีกตายแล้วเราจะได้ใครเนี่ยมันแบบมันตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเผ็ดอะค่ะ
พี่พลอยตอนซีซั่นแรกเนาะเราเป็นนางเอกในกลุ่มกลับมาครั้งนี้จะเป็นนางเอก
เป็นนางเอกเหรอเขาตัดต่อให้เป็นนางเอก
โอ้
เขาตัดต่อก็ก็คงคงกล้าเถียงพี่เกดมากขึ้นนะคะ ก็แค่มันเกมไม่ใช่ ถูกต้องค่ะ
คราวนี้เขามีตัวช่วยเขา
มีตัวช่วย
เถียง
เขาพลอยเก่งแต่เห่ารับหลังค่ะพลอยเก่งมาก
ลิต้านะคะสู้เขาได้ไหม
โอ้ไม่ถึง
มันจะไม่ไม่
เดินขึ้นมาเดินมาอีกนิดนึงโอเค
ไม่หลดจ้ะแต่ว่าไงครับลิต้า
ก็ต้องสู้อะค่ะ คือเราเรารับงานนี้แล้วมันก็เป็นงานหนึ่งที่เรารับนะคะ ในฐานะแบบคนที่ทำงานตรงนี้มาตั้งนานแล้วเนี่ยเราก็ไม่ใหม่ในวงการนี้นะคะ ก็ตั้งใจมาทำงานแล้วก็ทำหน้าที่ mentor ให้ดีที่สุด แล้วก็เด็กทุกคนเนี่ยเขาก็เขาก็ตั้งใจมากเหมือนกัน แล้วก็พยายามที่จะสอนเขาให้ได้เยอะที่สุดแน่นอนค่ะ ก็ต้องมีดราม่าแน่นอนนะคะกลัวมากเลย
ที่ได้ถ่ายมามีโดนรับน้องบ้างหรือยังคะพี่ริต้า
เขาคงรับลิต้าเยอะแต่ลิต้าก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ลิต้าฝีปาก
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องว่าโดนแกล้งนี่เหรอ
เดี๋ยวก่อนค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าสร้างภาพค่ะ ต้องลองดูของจริง
แบบนี้ร้ายที่สุด
ใช่เลยสิเพราะตอนนั้นนะยูไลฟ์สดเลยมีคนใหม่มา
ไม่รู้ว่ารายการจะตัดต่อให้เราออกมาเป็นยังไงอ่ะ
เอาโทษรายการซะงั้นเอง
ปรากฏที่น่ากลัวที่สุดคือคุณเต้
ใช่จริง
เขาสร้างภาพให้ดี
ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆเพิ่งถ่ายไปแค่ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ยังยังต้องถ่ายเยอะครับ
อย่างเด็กๆแต่ละคนก็มีประสบการณ์มาแล้วการเลือกเด็กเข้าทีมมันยากขึ้นกว่าเดิมนะ
ยากไหมครับพี่เกด
ยากค่ะ เพราะว่า ชอบ
ก็ลูกเท่านั้นน่ะ
ลูกทั้งนั้นน่ะ ก็เราสามคนจริงๆก็ยากอ่ะ เพราะว่ามันมีกฎที่บังคับด้วย เพราะฉะนั้นมันมันก็เจ็บปวดเหมือนกัน เพราะทุกคนก็มีลูกหลายคนอยู่ เราเราสามคนนะมีลูกหลายคน
มันไม่ไม่ใช่แค่ลูกเรานะคะคือในซีซั่นที่ผ่านๆมาค่ะ
พลอยก็มี
บางทีคนที่เขาไปอยู่ทีมอื่นที่เราก็เคยอยากจะอยากจะได้เขามาอะไรอย่างเงี้ย ครั้งนี้เราก็อยากได้เขาแต่มันมีกฎกติกาเยอะมากเลยค่ะ มันก็เลยทำให้ปวดหัวเข้าไปอีกค่ะ คือแถวแถวเนี้ย
ลูกเขาไม่มีเลยลูกเราไม่มีเลย
มี
มีสิ
ไม่มีลูกมี
ซีซั่นหนึ่งไงมีใช่
กับกับน้องๆที่เราเคยแบบอุ้ยไม่เอาฉันไม่ชอบเด็กคนนี้ก็มีการดึงกลับมาในทีมเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพี่บีอ่ะพี่บีตอบมา
มีอะไรนะคะ
แบบกับเด็กๆที่แบบเราเคยแบบไม่เอาเด็กคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมีการแบบดึงกลับมาในซีซั่นนี้กลับมาเป็นเด็กเราอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆก็ต้องดูสิคะว่ามันจะเป็นยังไง
ไม่ได้สิบอกไม่ได้
เร็วๆนี้ค่ะ on air แล้วนะคะ
วันที่อ่ะพี่เต้ฝาก
พี่เต้ฝาก
สิบกุมภา
ครับวันที่ สิบ กุมภานะครับเป็นตอนแรกนะครับฝากติดตามด้วยนะครับคราวนี้ แต่ว่าตอนนี้อยากให้ก่อนที่จะออกอากาศช่วยกันทายกันเข้ามานะครับ ส่งความคิดเห็นมาว่าใครจะอยู่กับใคร หรืออยากจะจับคู่ให้ใครยังไงนะครับ มีเวลาก็ก็ส่งทายผลกันเข้ามาสนุกดีนะครับ แล้วก็เอ่อรอชมกันวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ว่ากติกาจะเป็นยังไงคราวนี้เข้มข้นขึ้นมากกว่าเดิมแน่นอนครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ เอ้ยโทษโทษโทษไหวค่ะไหว
ขอบคุณค่ะ เราต้องกลับมาต่อ
ว่าไงจ้าน้องพึ่ง
พี่ตาพี่ตา